ได้ผงแบบนี้ผงละเอียดแล้วนะคะเราก็จะ
พอตกเข้าปีนี้สุขภาพ ไม่ดีเลยครับก็ต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรบำรุงกำลัง
มา ปั้นเป็นลูกกลอนนะคะโดยค่อยๆเติมน้ำผึ้งลงไปทีละน้อย
ผมก็ได้สูตรนี้มาผมก็จะ
ใส่ผงนิดนึงดีกว่า
ลองทำดู ลองทำดูสูตรใช้บอระเพ็ดครับ ผมก็อาศัยดูจาก YouTube นะครับนี่
ทีนี้ ถ้า เราไม่มีน้ำผึ้งนะคะ เราสามารถใช้อย่างอื่นได้เหมือนกันอย่างเช่นแบะแซ
ดูจาก YouTube แล้วก็ทำตามเข้าไปนะครับ ปั้นยาลูกกลอนบำรุงกำลัง
แป้งเปียกนะคะอ่ะตัวนี้ก็ใช้แทนได้
ยาอายุวัฒนะจากบอระเพ็ดนี่ หั่นบอระเพ็ดให้เป็นแท่งๆ ผมจะทำอย่างนี้นะ หั่นบอระเพ็ดให้เป็นแท่งๆ แล้วก็คราวนี้ก็จะตำใส่กับเกลือ นี่มีเกลือก็เกลือเตรียมมาแล้วเกลือเม็ด เกลือเม็ด แล้วก็ มะขามเปียกก็ซื้อมาแล้ว
จากนั้นเราจะค่อยๆตะล่อม
โอ้ลงทุนมากเลยเนี่ย
ผง
ลงทุนมาก
เข้ากับน้ำผึ้งนะคะ
เกลือแล้วก็เกลือแล้วก็มะขามเปียกนี่จะจะตำพร้อมกัน จะตำบอระเพ็ดให้ละเอียดก่อน คราวนี้ก็มาตำเกลือแล้วก็ใส่ด้วย
ถ้า
มะขามเปียก
เราใส่ผงยาไปแล้วนะคะ
พอใส่มะขามเปียกเวลา
ใส่น้ำผึ้งไปแล้ว
พอ เราจะปั้น
ผงยายังยังเหลือเยอะอยู่แบบนี้ยังไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ
ปั้นก็จะใช้ น้ำผึ้งเป็นตัวประสาน
ให้เราเติมน้ำผึ้งเพิ่ม
น้ำผึ้งเป็นตัวประสาน
แต่ว่าให้ค่อยๆเติมนะคะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงคอยติดตามนะครับ
ปริมาณที่มันตายตัวว่าต้องใส่อันไหนเท่าไหร่ แต่ว่าให้ผู้ทำ
ตอนนี้ก็เอามะขามเปียกกับเกลือใส่ไปแล้วคราวนี้ผสมกัน ตำให้ละเอียด เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตำไปเรื่อยตำไปเรื่อย ตำยังไงก็ไม่ละเอียด มันเป็นก้างของไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้บอระเพ็ด เลยใช้มีดสับเอาซะเลยจะได้ละเอียดพอได้คืน เอา ทำทุกวิธีทาง ที่มันจะได้ละเอียด สับเหมือนลาบหมูเลยปอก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  เริ่มละเอียดแล้วเริ่มละเอียดแล้วเดี๋ยวก่อนเสร็จก็เอาน้ำผึ้ง ปั้นเป็นลูกกลอน ถึงเวลาใส่น้ำผึ้งแล้วนี่น้ำผึ้ง เทลงไปเลยเล็กๆน้อยๆก่อน นี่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 แค่นี้พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง เอาแค่นี้กันเดี๋ยวขยับ อ้าวขยำให้เข้ากัน ขยำให้เข้ากัน เดี๋ยวไปดูมันจะปั้นได้ไหม รู้สึกมันจะเปียกไปแล้วเขาปั้นกันยังไงแล้วคันนี้ เปียกขนาดนี้แล้วรอมันแห้งก่อนเออเอาไปตากแดดก่อนดีมั้ง ปั้นเป็นลูกกลอนแล้วไม่ขนาดนี้จะคืนลงเปล่าไม่รู้ ไม่ขนาดนี้พอปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปไปตากแดด โอ้ทำตั้งเยอะได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ต้องใช้แป้งอ่ะถึงมันถึงจะไม่เหนียวมากแป้งมา ล่อล่อล่อสักหน่อยนึง นี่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 เอาดีมั้งเอานะสักเม็ดหนึ่งนะสักเม็ดหนึ่งเนาะเพื่อจะได้แข็งแรงเย็นนี้